Hello welcome back ค่ะ ต้อนรับการกลับมาในคลิปที่ สอง ของครูนุ่มด้วยนะคะ ครั้งที่แล้วเราบอกเรื่อง verb to be ไปใช่ไหม ครั้งนี้มีเรื่องมานำเสนอใหม่ได้แก่เรื่อง verb to do นะคะ verb to do ให้นักเรียนลองตั้งใจฟังนะคะ ถ้าฟังรอบแรกไม่เข้าใจก็ฟังซ้ำๆๆๆๆเนาะ มัน rerun ได้ตลอดอยู่แล้วนะคะ ถ้านักเรียนแยกใช้เป็นระหว่าง verb to be กับ verb to do นะคะ หนูจะสร้างประโยคภาษาอังกฤษได้ง่ายขึ้นมาอีกหลายเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ พร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ เอาละค่ะ verb to do นะคะ จะมีด้วยกันอยู่ สองคำคือ do กับ does do กับ does นะคะ do กับ does นักเรียนจำไว้นะลูก เดี๋ยวจะบอกว่าเพราะอะไรเป็น do เป็น does นะคะ do กับ does ทำหน้าที่ด้วยกัน สอง แบบนะคะ verb to do เนี่ยทำหน้าที่ด้วยกัน สอง แบบ แบบแรกเลยเนี่ย verb to do ทำหน้าที่เป็นกริยาหลักคำว่ากริยาหลักหมายถึงการกระทำอะค่ะที่ออกมาจากร่างกายที่เราเห็นได้เป็นรูปธรรมนะคะ ซึ่งแบบนี้จะหมายความว่าทำนะคะ หมายความว่าทำนะคะ โดยจะมีสองคำด้วยกันคือ do กับ does นะคะ โอเค มาดูคำแรกก่อน do นะคะ เราจะวาง do ไว้หลังประธานพหูพจน์ ประธานพหูพจน์คืออะไร ลองย้อนกลับไปดูนะคะ เช่น I do my homework in the evening. I do my homework in the evening. เอา do วางไว้หลังประธานพหูพจน์ do คำนี้มีความหมายว่าทำนะคะ ก็คือฉันทำการบ้านในตอนเย็น หรือ they do a lot of work around the town นะคะ พวกเขาทำงานมากมายเลยต่างๆนะคะในเมืองนะคะ ส่วนอีกอันนึงคำว่า does นะคะ does ก็คือมาจาก do ละค่ะ แต่เติม es นะคะ เดี๋ยวครูจะในคลิปหน้าครูจะบอกแล้วกันว่าทำไมเอา do มาเติม s มาเติม es ในการที่เราเอามาวางไว้หลังประธานเอกพจน์นะคะ ประธานเอกพจน์ก็คือประธานที่มีเพียงหนึ่งเดียวเนาะ ทีนี้อย่างเช่นประโยคก็คือ he does his work diligently. He does his work diligently. เขาทำงานอย่างขยันขันแข็งเลย ซึ่ง does ก็แปลว่าทำ หรือ she does nothing all day. She does nothing all day. Nothing แปลว่าไม่เลยนะคะ ก็คือหล่อนไม่ทำอะไรเลยตลอดทั้งวันค่ะ ในรูปแบบที่สองนะคะ verb to do ทำหน้าที่เป็นกริยาช่วย ลักษณะเดียวกับ verb to be ครั้งที่แล้วเลยที่บอกว่า verb to be เป็นกริยาช่วยใช่ไหมคะนักเรียน verb to do ในในการทำหน้าที่เป็นกริยาช่วยเนี่ย ก็คือเขาจะใช้ร่วมกับกริยาหลัก หมายความว่าจะต้องมีกริยาแท้ด้วย แล้วก็เอา do does เข้าไปใช้ เราจะใช้ในประโยคคำถามนะคะ แล้วก็ประโยคปฏิเสธเท่านั้นนะคะ ในการที่เราเอา verb to do เข้าไปใช้เป็นกริยาช่วยนะคะ เพื่อที่จะเน้นย้ำให้ความสำคัญของกริยาแท้นั้นน่ะมันเด่นชัดขึ้นนะคะ ในประโยคคำถามเราจะใช้ do does นะคะ มาวางไว้ต้นประโยคหน้าประธาน อย่าลืมตามด้วยเครื่องหมาย question mark นะคะ ประโยคคำถามขาดเครื่องหมาย question mark ไม่ได้เลยนะคะ ถ้าใช้ do ก็เหมือนเดิมค่ะ อะไรที่ตามหลัง do does ก็เหมือนกับอะไรที่ do does ไปตามหลังนั่นแหละ ถ้าเป็น do สิ่งที่ตามมาก็ต้องเป็นพหูพจน์ อย่างเช่น Do you come from England? Do you come from England? อ้อลืมบอก do does ก็เป็นประโยคแบบ yes no question ขึ้นต้นด้วย do does เวลาตอบต้องตอบด้วย yes no question ก่อนนะคะ อย่างข้อนี้เขาถามว่าคุณน่ะมาจากประเทศ England นี่คืออังกฤษนะคะ คุณมาจากประเทศอังกฤษใช่ไหม ถ้าใช่ you ก็ตอบไปเลย yes I do จำได้ใช่ไหมลูก ว่าจะถาม you ต้องตอบ I ใช่ไหมคะ ถาม do you ก็ตอบ I do ถ้าบอกว่าไม่ไม่ได้มา หนูก็เปลี่ยนจาก yes เป็น no I do not หรือ no I don't นะคะ นี่คือรูปย่อของคำว่า do not นะคะ โอเคค่ะ แล้วถ้าเป็นเอกพจน์ก็จะเปลี่ยนจาก do เป็น does นะคะ do เป็น does นะคะ ข้อนี้ก็จะถามว่า does she like sport? Like กริยาแท้ค่ะ เพราะฉะนั้นก็อย่างที่บอกเอา does มาช่วย like อ้อลืมบอกเมื่อกี้ come แปลว่ามา เป็นกริยาแท้ ก็เอา do มาช่วยเสริม เห็นไหมคะ อันนี้ในรูปแบบประโยคคำถามนะคะลูก เวลาถามก็บอกว่า does she like sport? หล่อนชอบกีฬาใช่ไหม หล่อนชอบกีฬาไหม ถ้าหล่อนชอบอย่าลืมนะคะ she เป็นบุคคลที่ สามเขาไม่ได้ถามเรานะคะ เวลาถาม does she ก็ต้องตอบเป็น she does นะคะ ข้างหน้าเป็นอะไร ข้างหลังต้องเป็นอย่างนั้นเวลาตอบ ยกเว้นแต่ว่าถ้าถามด้วย you ต้องตอบ I หรือถามด้วย I ต้องตอบ you ถามด้วย we ก็ต้องตอบ you นะคะ เพราะว่า we มีพวกเราอยู่ในนั้น ถ้าจำได้ใน verb to be ที่ครูนุ่มบอกไปเนาะ โอเค กลับมาที่ตรงนี้ก่อน Does she like sport? Does she like sport? ถ้าใช่ก็ yes she does ถ้าไม่ใช่ก็ no she does not หรือ no she doesn't นะคะ doesn't เป็นตัวย่อของ does not นะคะ นี่คือ verb to do ที่เป็นกริยาช่วยและใช้ในประโยคคำถามค่ะ และต่อมานะคะก็เป็นการใช้ do does ในประโยคปฏิเสธนะคะ จะมีลักษณะคล้ายๆกับ verb to be เลยลูก ก็คือเอา not ไปวางไว้หลัง do กับ does เหมือนครั้งที่แล้ว verb to be ก็เอา not วางไว้หลัง is am are ใช่ไหมคะ ทีนี้ก็จะมีด้วยกัน สอง รูปแบบก็คือรูปแบบปฏิเสธของ do นะคะ รูปแบบปฏิเสธของ do ก็คือมีคำว่า do not ถ้าเป็นตัวย่อเราจะอ่านว่า don't นะคะ do not หรือ don't ก็ได้นะคะ เช่น I do not like vegetable นะคะ I do not like vegetable ฉันน่ะไม่ชอบผักเลยนะคะ ฉันไม่ชอบผักเลย หรือถ้าจะเป็นรูปย่อก็เป็น they don't play the game they don't play the game นะคะ ก็คือพวกเขาไม่ได้เล่นเกม เห็นไหมคะ do not และ don't ทำหน้าที่ปฏิเสธว่าไม่กระทำสิ่งนั้นๆนะคะ ไม่ได้กระทำหรือไม่ได้อะไรที่เป็นกริยาแท้ในสิ่งนั้นๆ ต่อมาอีกรูปแบบก็คือรูปแบบ does นั่นเอง does ก็ต้องตามเอกพจน์ เหมือนที่ do ตามพหูพจน์ does ตามเอกพจน์นะคะ รูปแบบเต็มก็คือ does not รูปแบบย่อก็คือ doesn't นะคะ จะ do not จะ don't จะ does not หรือจะ doesn't ได้หมดนะคะ เช่น he does not like football he does not like football เขาไม่ชอบ like แปลว่าชอบใช่ไหมล่ะลูกเป็นกริยาแท้ใช่ปะ does not เป็นกริยาช่วยมาบอกว่าไม่ชอบแล้ว เขาไม่ชอบฟุตบอล หรือศิรดา does I'm sorry ศิรดา doesn't go to school ศิรดา doesn't go school ก็คือศิรดาเนี่ยไม่ได้ไปโรงเรียนเลยนะคะศิรดาไม่ได้ไปโรงเรียนนะคะ ก็เอา doesn't เนี่ยมาปฏิเสธคำว่าไปนะคะ คือศิรดา doesn't go to school นี่คือรูปแบบของประโยคปฏิเสธใน do does นะคะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับ verb to do นะคะ ง่ายๆ สั้นๆ ได้ใจความนะคะ ก็ถ้าเกิดนักเรียนยังไม่เข้าใจตรงไหน ก็ลองฟังดู แล้วก็ replay เรื่อยๆ จนกว่าจะเข้าใจ หรือถ้ายังไงก็จดเป็นคำถามไว้ระหว่างที่ฟังนะคะ ว่าตรงไหนที่นักเรียนไม่เข้าใจเนาะ จะถามมาเลยในกลุ่มไลน์ของเรา หรือว่าจะเก็บคำถามไว้เจอกันตอนเปิดเทอมก็ได้นะคะ นักเรียนไม่ต้องซีเรียสนะลูกไม่ต้องเครียดไป เราค่อยๆเรียนไป ค่อยๆเรียนรู้กันไป เดี๋ยวเปิดเทอมมาครูนุ่มรับรองว่าจะกลับมาทบทวนทั้งหมดเลยที่สอนนะคะ สู้ไปด้วยกันนะคะ See me ในคลิปค่ะ